อยู่ที่วัดเราเหมือนเดิมนะพอ นี่ นี่ ลั่นอยู่ข้างเมรุ วิ่งบนอีกหนึ่งรอบ โอเคน้อยต้องกด วิ่งอ้อมมาแล้วหนูวิ่งอ้อมเมรุเลยนะ ทีมงานเราวันนี้รับงานนะ สวัสดีครับผม เรามาชมกันต่อนะในคลิปที่2ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีไปยังทีมงานปาเดียเรา ดูกันต่อครับ วันนี้วิ่งปากบ่อเลยนะ อยู่หน้างาน อยู่ที่วัดเราเหมือนเดิมนะพอ น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดตัวแกน้อยนะ นี่ แปรหน่อยเสียเปย โอ้หลุมแล้วหนู ถมหลุมเลย พระสะดุ้งยนชักแล้วมั้งเลย สนั่นลั่นวัด เสียพงเสียพง อินทรีแดงเจ้าอินทรีแดง ที่ร็อกสุดรอครับ รอเลยรอเลย ถมหลุมถมหลุม ตอนนี้ทีมงานเราอยู่หน้าวัดทุ่งสว่างครับเป็นบ้านของอ๊อดดั้มซิ่งเองนะหมู่บ้านของอ๊อดดั้มซิ่งนะ อยู่ติดถนนใหญ่ครับ เส้นบุรีรัมย์ประโคนชัยนะ FC ท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้ครับ นี่ถนนใหญ่อยู่ตรงนี้ มองเห็นอยู่เนี่ยครับ ระเบิดกองดิน น้องเปิ้ลระเบิดกองดินเอ๊ะฟ้าเหมือนจะปิดนะเนี่ย วันนี้นะ นี่ ไล่ดินครับไล่ดิน ดูน้องฟอร์ด ดูน้องฟอร์ดดูน้องฟอร์ด ขึ้นยำเลยครับ บทอาจในตัวนะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับ โอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่นลบฝุ่นหน่อย นี่ นี่ ลั่นอยู่ข้างเมรุ วิ่งวนอีกหนึ่งรอบ ไอ้เท่าแก่น้อยน้องปอด วิ่งอ้อมเมรุนะ นี่ โอ้ มาแล้วหนูวิ่งอ้อมเมรุเลยนะ ทีมงานเราวันนี้รับงานนะ ป๋าเด่นจัดให้นะ ทำให้จิตใจนิ่งๆหน่อยนะวันนี้นะ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่เจ้าอุ๋งก็มานะเจ้าอุ๋งกับไอ้เจ้าขาวก็มา เฝ้าเทเลอร์ครับ นี่ <laughs> เสียบเปยเสียบเปย ถอยเทให้สุดซอยครับ ไล่ไปไล่ ย้อนขึ้นไป ไปเรื่อยๆครับบรรยากาศหน้างานเรา ไม่รู้ว่า จะเสร็จเรียบร้อยหมดหรือเปล่าวันนี้นะ จะได้ถอนกำลังออกจากวัดหรือเปล่าไม่รู้ครับ วันนี้น่าจะกินข้าววัดหนึ่งวัน นี่วันพระด้วยนะ นี่ เดี๋ยวมาดูเสียพง ดินใกล้หมดยังเดี๋ยวไปดูหน้างานขุดกันนะครับ นี่ เดี๋ยวแจกตัว เสียพงเสียพง เดี๋ยวจมเดี๋ยวจม ใจเย็นๆครับ ยังไม่อยากได้ช็อตเด็ดในวัดนะ <laughs> สับยกสับยก ภาพนี้ได้เลยน้องเปิ้ลเลย หาไม่ได้อีกแล้วครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้นะ เฮ้ยเหมือนฝนจะมานะวันนี้นะ ท้องฟ้าปิดแล้วครับ เมื่อเช้ายังโล่งอยู่เลยนะ ท้องฟ้าเริ่มปิดแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นกับทีมงานเรา มาลุยงานวัดเอา ท้องฟ้าปิดเลย สุดจัด ดูลีลาน้องฟอร์ดดูลีลาน้องฟอร์ด ไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย อีก นี่เรียบร้อย ยกดำอยู่หน้าเมรุ อุ้ยเอ้ยฝนจะมาแน่นอนเลยวันนี้นะ รีบทำให้เสร็จก่อนฝนครับ นี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะสวัสดีครับ